สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สอง กันยายน พระธรรมสดุดี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และพระธรรม หนึ่ง โครินธ์บทที่ สิบสาม ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สดุดี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คำครวญเพราะเยรูซาเล็มพินาศแล้ว ณ ริมน้ำแห่งบาบิโลน ที่นั่นเรานั่งลง ร่ำไห้เมื่อระลึกถึงซีโยน เราแขวนพิณเขาคู่ของเราไว้ที่ต้นหลิว เพราะที่นั่นผู้ที่จับเราเป็นเชลยเรียกให้เราร้องเพลง และผู้ที่กดขี่เราต้องการให้สนุกสนาน กล่าวว่าจงร้องเพลงซีโยนสักบทหนึ่งให้เราฟัง เราจะร้องเพลงของพระยาเวห์ได้อย่างไร ที่ในแผ่นดินต่างด้าวเยรูซาเล็มเอ๋ย ถ้าข้าลืมเธอ ก็ขอให้มือขวาของข้าลืมฝีมือเสีย ขอให้ลิ้นเกาะเพดติดเพดานปาก ถ้าข้าไม่ระลึกถึงเธอ ถ้าข้าไม่ได้ตั้งเยรูซาเล็มไว้เหนือความยินดีสูงสุดของข้า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงระลึกถึงสิ่งที่คนเอโดมทำไว้ในวันที่เยรูซาเล็มแตก พวกเขาพูดกันว่า จงทลายมัน จงทลายมัน จนถึงรากถึงโคนของมันเลย ธิดาแห่งบาบิโลนเอ๋ย เจ้าจะต้องถูกเผาล้างผลาญ ผู้ที่ตอบแทนเจ้าให้สาสมที่เจ้าได้ทำกับเราก็เป็นสุข ผู้ที่เอาลูกเด็กเล็กแดงของเจ้าเหวี่ยงกระแทกลงกับก้อนหินก็เป็นสุขสดุดี หนึ่งร้อยสามสิบแปด การขอบพระคุณและการสรรเสริญพระเจ้าของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ด้วยสุดใจ ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์ต่อหน้าพระทั้งหลาย ข้าพระองค์จะกราบลงตรงมายังพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์และจะยกย่องพระนามของพระองค์เนื่องด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเชิดชูพระนามและพระดำรัสของพระองค์เหนือสิ่งสารพัด ในวันที่ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ได้ทรงตอบข้าพระองค์ พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กล้าหาญโดยประทานกำลังแก่จิตใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระราชาทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลก จะยกย่องพระองค์ เพราะท่านเหล่านั้นได้ยินพระดำรัสจากพระโอษฐ์ของพระองค์ และท่านเหล่านั้นจะร้องเพลงถึงพระมันคาของพระยาเวห์ เพราะพระสิริของพระยาเวห์นั้นใหญ่ยิ่ง เพราะพระยาเวห์แม้สูงส่งพระองค์ก็ทรงดูแลคนต่ำต้อย แต่พระองค์ทรงรู้จักคนโอหังได้แต่ไกล แม้นข้าพระองค์เดินอยู่กลางความยากลำบาก พระองค์ทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์ไว้ พระองค์เหยียดพระหัตถ์ออกต่อต้านความกลิ้วของศัตรูข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็ช่วยข้าพระองค์ให้รอด พระยาเวห์จะทรงให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเพื่อข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ขออย่าทรงละทิ้งผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ สดุดี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า พระเจ้าผู้สถิตทุก หนแห่ง ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์แต่ไกล พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์ของ บนข้าพระองค์ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึงข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้หรือข้าพระองค์จะหนีไปพ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่นถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออกหรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่ขอบทะเลตะวันตกแม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะทรงฉวยข้าพระองค์ไว้ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียวและความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืนสำหรับพระองค์ แม้ความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่างอย่างกลางวันความมืดเป็นอย่างความสว่างพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดาข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคร้ามบรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ข้าพระองค์ทรงทราบดีโครงร่างของข้าพระองค์ไม่ได้ถูกซ่อนไว้จากพระองค์เมื่อพระองค์เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างอยู่ในที่ลี้ลับประดิษฐ์ขึ้นมาณภายในที่ลึกแห่งโลกพระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่ทรงเป็นรูปร่างรูปทรง วันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้นถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลยข้าแต่พระเจ้าสำหรับข้าพระองค์แล้วพระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่งรวมกันก็มากมายหนักหนาถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้นก็มากกว่าเม็ดทรายเมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้นข้าพระองค์ยังอยู่กับพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงสังหารคนอธรรมเสียส่วนเจ้าพวกกระหายเลือดจงไปให้พ้นข้า พวกเขากล่าวถึงพระองค์ด้วยเจตนาร้ายพวกศัตรูของพระองค์ใช้พระนามในทางที่ผิดข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ไม่ได้เกลียดผู้ที่เกลียดพระองค์หรือข้าพระองค์ไม่ได้ชิงชังผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้พระองค์ดอกหรือข้าพระองค์เกลียดพวกเขาเข้ากระดูกดำและนับเขาเป็นศัตรูของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจค้นข้าพระองค์และทรงรู้จักจิตใจของข้าพระองค์ขอทรงทดสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักความคิดของข้าพระองค์และทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในทางนิรันดร์พันธสัญญาใหม่หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามความรัก ถ้าข้าพเจ้าพูดภาษาที่ไม่รู้จักทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทูตสวรรค์แต่ไร้ความรักข้าพเจ้าก็เป็นเพียงเสียงฆ้องหรือฉาบอันโฉงฉางถ้าข้าพเจ้ามีของประทานในการเผยคำกล่าวของพระเจ้าโดยทราบสิ่งลึกลับซับซ้อนและรอบรู้ทุกเรื่องและมีความเชื่อจนสามารถเคลื่อนแม้แต่ภูเขาได้แต่ไร้ความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลยถ้าข้าพเจ้าให้ทุกสิ่งที่มีแก่คนขัดสนและยอมให้เผาตัวเองโดยไร้ความรักข้าพเจ้าก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยความรักกอบด้วยความอดทนและความกรุณาความรักไม่มีการอิจฉาไม่มีโอ้อวดหรือหยิ่งผยองความรักไม่หยาบคายไม่เอาแต่ความคิดของตนเองฝ่ายเดียวไม่โกรธง่ายไม่ช่างจดจำสิ่งผิดที่คนอื่นทำไม่ยินดีกับการกระทำผิดแต่ชื่นชมยินดีกับความจริงความรักป้องกันปกป้องทุกสิ่งไว้วางใจในทุกสิ่งหวังทุกสิ่งบากบั่นต่อทุกสิ่งความรัก ย่อมยั่งยืนตลอดกาลแม้การเผยคำกล่าวของพระเจ้าก็จะเสื่อมสูญไปหรือภาษาที่ตนไม่รู้จักก็จะยุติลงหรือความรู้ใดๆก็จะเสื่อมสูญไป ด้วยว่าเราทราบเพียงบางส่วนเราเผยคำกล่าวของพระเจ้าเฉพาะบางส่วนแต่เมื่อความบริบูรณ์มาถึงบางส่วนบางเสี้ยวที่เป็นอยู่ก็จะเสื่อมสูญไปเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กก็พูดคิดและใคร่ครวญหาเหตุผลแบบเด็กๆเมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เลิกกระทำอย่างเด็กขณะนี้เราเห็นเพียงภาพมัวๆที่สะท้อนจากกระจกเงาแต่เวลานั้นเราจะเห็นภาพชัดเจนตามความเป็นจริงขณะนี้ข้าพเจ้าทราบเพียงบางส่วนแต่เวลานั้นข้าพเจ้าจะทราบหมดสิ้นเหมือนกับที่พระองค์ทรงทราบเกี่ยวกับข้าพเจ้าแล้วและบัดนี้ สามสิ่งยังดำรงอยู่คือความเชื่อความหวังความรักแต่สิ่งที่ใหญ่สุดคือ ความรัก จบการอ่านประจำวันที่สองกันยายนพระเจ้าอวยพรครับ